ชิ Channel นะครับ แล้ววันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft อีกเช่นเคย ครั้งนี้ผมก็จะมาแจกและรีวิวแอดออน Sword Art Online V2 นั่นเองครับทุกคนนะ ซึ่งแอดออน Sword Art Online V2 นี้ผมก็ได้สร้างเสร็จแล้วได้ทำเสร็จแล้ว แต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมแอดออนนี้ว่าจะเพิ่มอะไรเข้ามาใหม่บ้าง ก็ฝากทุกคนกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับ แต่ถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็ไปรับชมแอดออนนี้กันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูของที่เพิ่มเข้ามาในแอดออน Sword Art Online V2 กันดีกว่าครับทุกคน นี่ อันนี้ผมหยิบมาแล้วนะของที่ผมเพิ่มเข้ามา นี่ก็จะมีกันประมาณนี้เลยสำหรับ V2 นะ นี่เห็นป่ะทุกคน เรามาเริ่มรีวิวกัน จะเริ่มจากพวก อะไรดี จะเป็นพวกเงินสกุลเงินก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมขอหยิบอันนี้ออกก่อน อ่ะ อันนี้เงินพวกเงินผมเพิ่มมาด้วยนะ เพราะว่าราคามันจะแตกต่างกัน เดี๋ยวรอสักพัก โอเค หายหน่วงแล้ว อ่ะ อันนี้มันจะเป็นนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเงิน100คอ แล้วก็จะเป็น1,000คอนั่นเองเห็นไหมทุกคน แล้วก็จะเป็น10,000แล้วก็จะเป็น100,000คอ แล้วก็จะเป็น1 ล้านคอ นี่สำหรับเงินก็จะเพิ่มเข้ามา5อย่างเลยห้าสกุลเงิน เดี๋ยวเรามารีวิวอย่างต่อไปกัน เงินพวกนี้มันเอาไว้ใช้อะไรผมบอกนะ บอกอีกที เรามารีวิวนี่ดีกว่า potion ไว้ทุกคน เป็นยาฮิวเลือดนั่นเอง ถ้าเราอะไรวะ ถ้าเป็นแน่นอนถ้าออนไลน์ถ้ามันจะไม่มี potion มันก็คงไม่ได้ละ นี่ ถึงแม้รูปร่าง potion จะทำออกมาแบบลวกๆหน่อยนะ เนี่ยยังไม่ค่อยชัดมาก เดี๋ยวทีหลังจะแก้ไขเป็น 3D อ่ะ อันนี้ก็เร่งๆไปก่อน potion สีฟ้า อันนี้ถ้าเรากินไปปุ๊บ มันจะได้สถานะ regeneration มา regeneration 3 เป็นเวลา 10 วิ ก็คือแบบมันจะเพิ่มเลือดอะแต่ไม่เร็วมาก อันนี้จะเป็น 10 วินะ ส่วนต่อไปจะเป็น potion A เว้ย ถ้าทุกคนกินมาปุ๊บ มันจะฮิวเลือด ฮิวเลือดเป็น regeneration 4 ประมาณ 5 วิหรือ 7 วินี่แหละ ผมตั้งไว้ 5 วิ 5 วิทุกคน 5 วิ ส่วนต่อไปจะเป็น potion S ทุกคน พอทุกคนกินไปปุ๊บ นี่ ก็จะประมาณ 3 วินะ แต่เป็น potion VI มันเท่าไหร่วะ 6ว่า potion ไม่ใช่ สถานะ regeneration 6ทุกคนแบบเร็วมาก อันเนี้ย regen เลือดโคตรเร็ว แต่พอทุกคนกินไปปุ๊บอะมันมีเวลา 3 วินาทีในการ regen เลือด อันนี้มัน ตอนกินไปปุ๊บอะมันรี ปุ๊บปุ๊บเหลือแบบอะไรวะ จะพูดยังไงดี แบบรีแบบเต็มหลอดเนี่ย เต็มหลอดแบบโคตรเร็วอันเนี้ยน่าจะดีสุดละ เดี๋ยวเรามาดูที่หาพวก potion กันดีกว่า potion นี่เราหาได้จากการซื้อขายจาก NPC นั่นเองทุกคนนี่ NPC sale เหรอ sale นั่นแหละ นี่กด trade เลย นี่ว่าคน potion ก็จะประมาณนี้เลยเห็นปะ อันแรกจะใช้100 คอในการแลก potion ขวดสีฟ้า ตัวนี้จะเป็น 1,000 คอจะใช้แลก potion ขวดสีแดงเล็ก อันนี้ก็จะเป็น 10,000 ใช้แลกขวดสีแดงใหญ่ 10,000 คอ ได้ขวดเดียวนะ และอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ต้องใช้เงิน 5 ล้านทุกคนใช้เงิน 5 ล้านในการแลกอันนี้มา อันนี้ก็จะเป็น ที่ drop ไม่ใช่ที่ drop ดิที่ spawn ที่เสกอันเนี้ย บอสชั้นหนึ่งอ่ะ ชื่อว่าไอ้รีแฟงออฟเอรีแฟง the Lord อะไรสักอย่างนี่แหละ ตัว อันสุดท้ายก็จะเป็นไอ้นี่เว้ย item ที่ drop จาก monster ใหม่ อันนี้เดี๋ยวผมบอก มันจะเป็นโครงกระดูกสีดำ มันจะแลกได้หนึ่งชิ้นต่อ1,000หนึ่งถ้าเรามีโครงกระดูกหนึ่งชิ้นอะเราจะแลกเงินเป็นเงินได้1,000 บาท ไม่ใช่1,000 บาท1,000 คอ อ่ะเดี๋ยวเรามา รีวิวเรื่องของอันนี้ก่อน ของ monster เพิ่มมาใหม่ก่อนนี้ก็จะเป็นรูปร่างตัววันนี้เลยเห็นปะนี่ทุกคน เนี่ยก็จะเป็น skeleton นะนี่ ไอตัวเนี้ยมันจะเกิดที่ biome savanna อย่างเดียวนะทุกคนนี่จะเป็น skeleton ถือดาบอะไรเงี้ย มันเดิมมันก็มีใน SAO นะ แต่ผมออกแบบ โมเดลได้ไม่ค่อยสวยมากเลยก็จะได้ประมาณนี้แหละ แต่มันก็พอได้อยู่อะทุกคน พอเราข้ามมาได้ปุ๊บเราจะได้ skele เอ้ยไม่ใช่ได้ skele จะได้ bone demonic scrap อะไรไม่ใช่ scrap bone demonic อะไรเนี่ยแหละ มันเป็นกระดูกของไอ้ skeleton ตัวเนี้ยของไอ้ monster ตัวเนี้ยเราจะได้มา 3 ชิ้นนั่นเองทุกคน และถ้าเราเอาไปแลกเป็นเงินก็จะได้ 3,000 นั่นเอง และในอนาคตอาจจะมี monster ที่ฟาร์มเงินได้มากกว่านี้ก็ได้ทุกคน ก็คอยติดตามกันไว้อะ สำหรับพวก ในร้านขายของก็มีประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมจะพามาให้ทุกคนมาดูบอสก่อนดีกว่านี่บอส รีแฟง the คอป อะไรวะ Kobold Lord เหรอ ผมก็จำชื่อมันไม่ได้วะ อ่ะ นี่มาบอกกัน อันนี้จะเป็นไข่แบบ spawn ธรรมดาปกตินะ กดไปปุ๊บ นี่ป่ะทุกคน นี่ก็ spawn ปกติเลย อันนี้จะเป็นสำหรับซื้อขาย เพราะไข่นี้มัน craft หรือขายไม่ได้ไงผมเลยให้มันเกิดจากอันนี้แทน เห็นป่ะทุกคนโมเดลก็แบบนี้ อันนี้โมเดลผมไม่ได้สร้างเองนะ ผมไปเอามาจากแอดออน Sword Art Online ของต่างชาตินะทุกคน แต่ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตไว้ เพราะเขาก็สร้างมาแจกฟรีให้ทุกคนนั่นแหละแต่ผมแค่เอาโมเดลของเขามาต่อยอดเฉยๆนี่ เดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตของผู้สร้าง โมเดลไว้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนี่กันที่ต้องใช้เงิน 5 ล้านแรกอ่ะเดี๋ยวผมขอปรับ มันมืดๆยังไงไม่รู้วะ เอาเราสักครู่นะเห็นปะหน่วงจัดเลยโทรศัพท์ผม ลืมบอกไปว่าไอตัว skeleton ตอนไอตัวเมื่อกี้มันมีเลือดอยู่ที่500เว้ยทุกคนมีเลือดอยู่ที่500และไอตัวเนี่ยไอตัวบอส ไอรีแฟงเดอะ คอบบอดลอดอะไรสักอย่างเนี่ย โค บอสลอดอะไรอ่าน ไม่เก่งอังกฤษทุกคนผมก็ไปก๊อปชื่อมาแล้วก็มาใส่ในนี้เลย เห็นว่ามันจะมีเลือดอยู่ที่ 42,000 นั่นเองทุกคนทุกคนฟังไม่ผิด 42,000 ทุกคนเยอะมาก และไอตัวเนี้ย ตอนที่เราข้ามมาได้มันจะ drop ของเยอะมากๆเลยก็คือ จะ drop เป็น ที่มันจะ drop แบบการันตีนะก็จะ drop เป็นบล็อกเหล็กเป็นบล็อกเหล็กเลย20บล็อกแล้วก็เป็นบล็อกทอง20แล้วก็เป็น แอปเปิลทอง enchant เว้ยแอปเปิลทอง enchant 5ลูกทุกคน แล้วก็จะมี drop มีสุ่ม drop อีก5อย่างก็คือ จะเป็นบล็อกเพชรแล้วก็จะเป็นบล็อก netherite แล้วก็จะเป็นส่วนของ อะไรว่าผมจำไม่ได้ว่ะใส่เองแท้ๆแต่จำไม่ได้อะไรนี่แหละแต่มันเป็นของดีอะทุกคน มันก็จะมี5อย่าง แต่4อย่างก็จะเป็นของในตัวเกม Minecraft นะอย่างสุดท้ายก็จะเป็นนี่เลย จะเป็น เสื้อคลุมของคิริโตะนั่นเองทุกคน นี่มันก็จะ drop จากไอตัวนี้เท่านั้นนะจะ drop จากไอตัวนี้เท่านั้นทุกคนก็ ช่วยกันตีแล้วไปสุ่มหาชุดนี้กัน1ใน5มาถึงจะออกอ่ะทุกคนก็ ใช้ดวงในการฆ่าด้วยแหละพวกเนี้ย เนี่ยตอนนี้ผม เหมาะสำหรับเล่นหลายคนเว้ยทุกคนอันเนี้ยเหมาะสำหรับเล่นหลายหลายตี้ไอแบบเป็นตี้อ่ะ แบบช่วยกันฆ่าว่าเลือดมันมีค่อนข้างที่จะสูงเว้ยทุกคนตัวเนี้ย และ damage มันก็หนักด้วย damage มันอยู่ที่120ปรากฏฟังไม่ผิด120ก็คือ damage สูงจัดๆเลยตัวเนี้ยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนี่กันที่ต้องใช้เงิน5ล้านแลกกันก็คืออันนี้ถ้าเราแลกมาปุ๊บ เราก็กดคลิกค้างเหมือนพวกที่ spawn ลิสเบตนั่นแหละนี่กดคลิกค้างไปปุ๊บเห็นปะก็จะ spawn ตัวไอ้รีแฟงออกมาเห็นปะนี่ก็ประมาณนี้เลย สำหรับรีแฟงก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูอย่างต่อไปที่อัปเดตมาในตอนนี้กันดีกว่า ก็ เสื้อโค้ทผมลืมรีวิวเสื้อโค้ทนี่หว่าอ่ะเดี๋ยวผมใส่เสื้อโค้ทให้ดูก่อนนี่ ตอนที่เราใส่เสื้อโค้ทอะ เราก็จะได้สถานะ ป้องกัน5เว้ยทุกคนแล้วก็จะเป็นตีแรง4จะเป็น strength 4และ เพิ่มเลือดของเราเป็น100ก็คือจะเพิ่มมาอีก4หลอดอะเลือดเราอะ นี่ โมเดลก็ประมาณนี้อันนี้ก็เอามาจาก แอดออน Sword Art Online อีก add-on หนึ่งอะทุกคน ก็เป็น เจ้าของโมเดลที่ออกแบบ skin ไอ โค้ดคิริโตะนี่ก็ คนเดียวกันกับไอเนี้ย กับบอสลิแฟงอะทุกคน นี่เห็นปะเขาทำออกมาได้สวยมากนะแต่ผมก็ ยืมโมเดลเขามาต่อยอดเฉยๆแล้วก็จะทิ้งเครดิตไว้ให้อะ แล้วสำหรับโค้ดก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูอย่างต่อไปกันจะรีวิวนี่ เป็นตัวละครที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ก็จะเป็นตัวละครของ เซลลิก้านั่นเองทุกคนนี่เซลลิก้าเลย เดี๋ยวจะเสกให้ดูนี่จะเป็นส่วนของเซลลิก้าเลย ที่ถือดาบอาวุธของเธอก็จะเป็นมีดนะ จะเป็นมีดของเธออะไรชื่อว่าอะไรนี่แหละผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าจะเป็นมีดสีดำๆอะ แล้วก็จะมีจุดสีแดงๆตัวนี้อันนึงนะที่ผมไปดูแบบรูปแบบมา เห็นปะส่วนเธอก็ประมาณนี้จะมีเลือดอยู่ที่ 1,500 ครับทุกคนเซลลิก้ามีเลือดอยู่ที่ 1,500 แล้วพวกข้างหลังนู้นนะถ้าคิริโตะกับ เจอกับพวกไอเนี้ยไอรีแฟงมันจะโจมตีนะทุกคนก็ไป ทำให้พวกคิริโตะเป็นคู่หูแล้วพาไปตีบอสก็ได้แบบ ไม่จำเป็นต้องเล่นแบบมีเพื่อนก็ได้อะ สำหรับเซลูก้าถ้าเราฆ่าได้ปุ๊บมันจะ drop ไปนี่เว้ยมันจะสุ่ม drop เซลูก้าคอนเซลูก้าคอย ไม่ใช่คอยคอน นั่นแหละ มันจะสุ่ม drop ไปนี่เซลูก้าคอนกับ เซลูก้าอาโม ก็จะเป็นชุดของเซลูก้านั่นเองเรากดใส่ปุ๊บ ผมกดใส่อย่างว่านี่กดใส่ก็แบบนี้เลย นี่ชุดก็ไม่ได้เพิ่มไอสถานะอะไรมานะก็จะเพิ่มแค่พลังป้องกันไปทุกคนแบบใส่ทีเดียวปุ๊บเกาะเต็มหมดเลย เสื้อโค้ทคิริโตะก็ใส่ทีเดียวก็เกาะเต็มหมดเอ้ยก็เต็มเกาะเต็มหมดเหมือนกันลิ้นพันครับขออภัยด้วย พอเราได้เหรียญนี้ปุ๊บอะเราจะเอามาแลกดาบก็คือเราต้องไปแลกที่ลิซาเบธเว้ยต้องใช้3เหรียญในการแลกดาบนะดาบนี้จะมี damage อยู่ที่25นั่นเองทุกคน นี่สำหรับเซลูก้าก็แบบนี้เลยประมาณนี้เลยครับ เซลูก้าผมเลยบอกเซลูก้าจะเกิดใน biome jungle นะตัวเนี้ย biome อื่นจะไม่เกิดแล้วก็คิริโตะอาซึนะร่างเนี้ย เนี่ยอาซึนะอันนี้จะเป็นอาซึนะร่างสองนี่เห็นปะ แล้วก็คิริโตะร่างเสื้อคลุมสีดำอะนู่นอะก็จะเกิดที่ biome สวรรณาเลย นี่สองตัวนี้ก็จะเกิด biome สวรรณาแล้วก็จะมีตัว skeleton อีกตัวที่เกิดสวรรณาด้วยอ่ะ เดี๋ยวเรามาให้ดูโมเดลชัดๆดีกว่าสำหรับ ตัวของคิริโตะอะไรเนี่ย นี่เพิ่มเข้ามาประมาณนี้เลย นี่ก็จะรีวิวของชุดอาซึนะก่อนกดใส่ปุ๊บอันนี้ก็จะ drop จากตัวของอาซึนะเลยนะไม่ต้องอะไรไปแลกแบบเราก็สุ่ม drop อะ เห็นปะ นี่ชุดอาซึนะก็ประมาณนี้เลยก็จะได้สถานะ เกราะป้องกัน 5 มาทุกคน แต่ก็อย่างที่คุณรู้แหละ เพราะว่า ถ้าเราฆ่าอาซึนะได้อะมันจะไม่การันตีว่าจะ drop เป็นชุดของอาซึนะมันจะสุ่มไว้ทุกคน1 ใน 10สุ่ม1 ใน 10แต่ของในที่มันจะ drop ก็มีแต่ของดีๆทั้งนั้นแหละทุกคน อ่ะ แล้วก็เรามาดูโมเดลกันดีกว่า อันนี้โมเดลของคิริโตะ V2 นี่โมเดลก็ประมาณนี้เลย ไอ้ที่มันกระพริบแบบนี้ก็เพราะว่ามันมี monster อยู่ใกล้มันนะ อันนี้ไม่ต้องตกใจไม่ใช่ bug อะไรหรอก อันนี้ก็จะเป็นส่วนของอาซึนะนั่นเอง นี่ ก็ประมาณนี้เลย นี่ทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวอาวุธกันดีกว่า อาวุธนี่ อันนี้จะเป็น rapier ของอาซึนะก็จะชื่อว่าลัมเบนไลท์นี่ก็จะประมาณนี้เลย รูปร่างโมเดล เห็นว่าทุกคนดูดิ ก็จะมี damage อยู่ที่ damage จะอยู่ที่ 62 นั่นเองทุกคนสำหรับลัมเบนไลท์เป็น rapier ของอาซึนะนะเราจะวิ่งเร็วด้วยนะ ถ้าเราถือไว้อะ หรือเปล่าวะ ไม่รู้กัน อ่ะ ไออย่างสุดท้ายที่อัปเดตมาก็จะเป็น ส่วนของ X X c a d i t o r อะไรสักอย่างนี่แหละ เขาก็อ่านไม่ค่อยถูกเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นดาบของคิริโตะเลยเห็นปะนี่ก็จะประมาณนี้เลยตอนฟันก็แบบนี้เลย นี่ ก็ประมาณนี้ครับ อ่ะ สำหรับแอดออนไม่ใช่สำหรับแอดออนสำหรับของที่เพิ่มเข้ามาในแอดออน Sword Art Online V2 อ่ะก็จะมีกันประมาณนี้เลยที่ผมรีวิวไปอ่ะ ถ้าทุกคนชอบแอดออนนี้กันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ถ้าอัปเดตหน้าถ้าใครอยากให้มีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกก็คอมเมนต์ ไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะเอาไปพิจารณาแล้ว เพิ่มเข้ามาให้ทุกคนนะแล้วก็จะมีระบบอาหารด้วยนะแบบ อาหารที่จะเพิ่มเข้ามาในแอดออนนี้อย่างเช่นพวกเนื้อกระต่ายหายากที่คิริโตะจับได้แบบนั้นนะ อ่ะ ส่วนลิงก์โหลดของแอดออนนี้ก็จะง่ายๆเลยครับทุกคนผมจะทิ้งไว้ที่คำอธิบายก็คือทุกคนกดเข้าลิงก์ไปปุ๊บแล้วกดโหลดได้เลย มันจะเป็นลิงก์ ของเว็บ MediaFire นั่นเองทุกคนแบบกดลิงก์ปุ๊บแล้วก็กดโหลดปุ๊บแล้วก็ไปลงแอดออนเสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นลิงก์ง่ายๆเลยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ